NISSAN NAVARA Frontier สองจุดห้า Double Cab SE คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากแจ่มๆรถปี สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดานะคะทรงคลาสสิกยอดนิยมกระบะซิ่งท่อบึ้มบึ้มกันเลยค่ะมาดูกันหน้ารถเลยนะคะบอกเลยค่ะหน้ารถมองไกลๆก็รู้เลยค่ะว่าพี่นาวาร่ามาแล้วกระจังหน้าโฉบเฉี่ยวทรงแบบเท่ๆคลาสสิกนะคะไฟหน้าเหลี่ยมนะคะมีโครเมียมนะคะแล้วก็กระจังหน้าสีดำตัดสวยครบคันกันเลยนะคะไฟหน้ายังใสๆมีไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์ให้ลูกค้าด้วยนะคะสวยๆเดิมๆนั่นเองค่ะมาค่ะเดี๋ยวพลอยพามาดูล้อกันนะคะบอกเลยค่ะว่าคันนี้แต่งองค์ทรงพร้อมลุยพร้อมขับพร้อมซิ่งกันเลยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่พร้อมลุยเลยค่ะอย่าเพิ่งไปไหนมาดูตรงนี้กันก่อนค่ะกระจกยังเป็นโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวไปในตัวนะคะบอกเลยค่ะของพี่นาวาร่าคันนี้นะคะสีสวยสีเดิมนะคะเป็นตัวคลาสสิกยอดนิยมนะคะเครื่องยนต์ดีเซลค่ะสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพลอยพามาดูรอบคันกันเลยนะคะภายนอกนะคะไม่มีตำหนิอะไรเลยค่ะน้องๆยังเดิมๆอยู่นะคะใครได้ไปถูกใจแน่นอนค่ะมาเลยค่ะภายนอกบอกเลยสวยนะคะไม่มีรอยช้ำอะไรเลยนะคะยังทรงคงคลาสสิกเลยนะคะข้างหลังนะคะมีแม็กไลเนอร์มาให้พร้อมเลยนะคะยังใหม่ๆยังไม่มีริ้วรอยยังไม่มีรอยบิดเบียดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะได้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะท่านใดที่แบบอุ้ยเราจะมีแม็กไลเนอร์พร้อมไหมกันกระแทกเรามีให้นะคะยางอะไหล่พร้อมพร้อมซิ่งพร้อมลุยกันเลยค่ะโดยรวมข้างนอกนะคะสวยๆค่ะไม่มีริ้วรอยไม่มีที่ติเลยนั่นเองค่ะเอาละค่ะอยากรู้ไหมใช่ไหมคะว่าภายในเป็นยังไงไปดูข้างในกันเลยค่ะภายในบอกเลยนะคะเปิดมาต้องร้องว้าวทรงคลาสสิกเลยค่ะคุมโทนเลยนะคะภายในสีน้ำตาลเบาะสีเบจใหม่ๆแจ่มๆเป็นเบาะผ้านะคะไม่มีรอยดำรอยด่างหรือรอยสกปรกใดๆสะอาดเลยทีเดียวค่ะข้างในนะคะบอกเลยมีหน้าจอวิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะท่อบึ้มๆนั่นเองไม่แสนต้นๆเองเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวพามาดูเบาะหลังกันเลยค่ะฮันแน่ข้างหลังก็แจ่มว้าวไม่แพ้กันสวยถูกใจกันไหมล่ะคะมาดูเพดานกันดีกว่าค่ะเพดานสะอาดมากเลยนะคะไม่มีริ้วรอยไม่มีการขีดข่วนบอกเลยค่ะว่าข้างในนี่คือว้าวมากถึงจะเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะคะบอกเลยคันนี้เอาละค่ะเป็นไงบ้างคะถูกใจกับพี่นาวาร่าคันนี้ของพลอยกันไหมล่ะคะสวยถูกใจบาดใจแน่นอนนะคะบอกเลยคันนี้ออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มผ่อนเบาๆค่ะ ห้าพันห้าร้อย เจ็ดปี ที่ พี พี เค Car Center เรามีรถพรีเมียมให้คุณเลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อที่ปรึกษาการขายตรงนี้ได้เลยค่ะ